I don't really want no friends, no.
สวัสดีค่ะ พบกับช่องรักจังพลัง Infinity คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาชม การแต่งรั้วด้วยแผ่นไม้เทียม ส่วนด้านล่างจะเป็นแผ่นสำเร็จรูป เนี่ยค่ะ แผ่นไม้เทียมที่รักจังเตรียมมาที่จะใช้ ในการทำตกแต่งรั้วเพิ่มเติม ซึ่งรั้วของรักจังมีหลายแบบด้วยกันนะคะ ในจุดที่เป็นบริเวณด้านข้าง รักจังจะใช้แผ่นสำเร็จรูปเต็มหมดเลยนะคะ ซึ่งจะทำให้ดูทึบนั่นเอง แต่บริเวณด้านหน้า รักจังต้องการแต่งรั้วให้โปร่งนะคะ ด้านบนเนี่ยค่ะ ด้วยแผ่นไม้เทียม ก็เลยจัดการนะคะ ซื้อแผ่นไม้เทียมมาให้ช่างได้ทำ ตัวแผ่นไม้เทียมรักจังจะใช้ ความสูงนะคะ ทั้งหมด 1 เมตร สูง 1 เมตร จากตัวช่องที่เป็นเหนือจากแผ่นสำเร็จรูปขึ้นไปนะคะ สูง 1 เมตรนะคะ ก็จะ ช่างก็จะทำการใช้เหล็ก 2 เส้นนะคะ ตีเพื่อที่เป็นตัวรองสำหรับในการยิงแผ่นไม้ ส่วนความห่างของแต่ละแผ่น ช่องที่ห่างนะคะ ก็จะห่างประมาณ 5 เซน ก็จะทำให้ดู ไม่แคบเกินแล้วก็ไม่กว้างเกิน นะคะ ช่างทำไปแล้ว 2 ช่องนะคะ ด้านหน้าของรั้วบ้านเนี่ยจะมีทั้งหมด 5 ช่องนะคะ 5 ช่องเนี่ยค่ะ 5 ช่องเสา จุดนี้จะเป็นจุดบริเวณภายในตัวบ้านนะคะ เรามองจากตัวบ้านข้างใน นี้เป็นด้านนอก ซึ่งช่างกำลังจะติดตั้งช่องสุดท้าย นะคะ ติดตั้งช่องสุดท้าย ซึ่งการติดตั้งแผ่นไม้เทียมสำเร็จรูปเนี่ยค่ะ เป็นงานที่ง่ายมากสะดวกแล้วก็รวดเร็วนะคะทำให้ช่างทำงานได้รวดเร็ว เพราะว่าเราเตรียมไม้ให้ช่างเรียบร้อย ช่างเพียงแต่เตรียมตัวเหล็กนะคะสำหรับที่จะรองแผ่นเท่านั้นเองค่ะ แล้วช่างก็ติดตั้ง 5 ช่องเสาเนี่ยนะคะ ติดตั้งภายในวันเดียวก็แล้วเสร็จนะคะ ที่เหลือนะคะจะเป็นบริเวณอีกจุดหนึ่งนะคะ ซึ่งรักจังยังไม่ได้ ทำกำแพงเนาะไว้เดี๋ยวเพื่อนๆคอยติดตามนะคะสำหรับการติดตั้งแผ่นสำเร็จรูปเป็นไม้เทียม ด้านหน้าเฉพาะจุด 5 ช่องเสานี้ก็สำเร็จลุล่วงภายในแค่ 1 วันเท่านั้นเอง คลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ ถ้าเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้รักจังด้วยนะสำคัญสุดอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ขอบคุณที่รับชมจนจบพบกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ